คือแต่ละที่นี่ได้อันนี้คือวิธีการจะเอารถนลงคอโอ้ค่ะข,ขนาดสิกคำไปฝั่งนั่นท้องเอ้ยเบิ้งนี่เบิ้งเอา้าต้องขี้ต้องหายคนอื่นเอารถลงหายเอาหลงเองบได้แล่นน้ำขุนเข้าวันนี้คนท่างก็ข่อยเอาแต่ขาไม้นำเส่โหอือขุนทังข่อยทังสั้น ได้เดอ้อทางบ้านพี่ว่าบบได้ธรรมด้าได้เดอ้โอโบมีความสมานี่มากโบได้พี่น้องเอ้ยสิบอกไงพูนอยากกินสมเด้ไพล่ะคะเพื่อวันนี้เล่านี่บอกอ้ขักเคยเทขนาด ครับเองไปเองโธ่สุดยอดเทขนาดเลย มีบอนนั่งอีกฮู้ข้าพื่ออยังบ่กพ่อมีบอนนั่งอีก มันหอนมันแดดให้อย่างโอ้โหสุดๆไปเลยเนาะเดี๋ยวแพรว่าสิพาเอฟซีพาไปอเที่ยวสงการอยู่ทังฟังเล่านี่กันยิงลินกัน่ตเนืองเลยเนาะลินหอดหมดแล้ววันที่เศร้าป้ายผุดพี่น้องเอ้ยบางบานนี่กะลินซิบมือบางบานกะลินเจ็ดมือบางบานกะลินซิบฮามือุ่นเนาะแต่ละโมบานบูคือกัน แต่อยู่บ้านเพืว่าหันลินตั้งแต่วันที่14หฮอดวันที่17เก็เอา้าขืนเนาะเอาผ้าขืนก็คือบรดิ้บเดอ์อะโบเดซ้งน้ำ้าพี่น้องเลยก็คือเศร้าอันนี้คือไปหารอส่งน้ำพาอยู่วัดบ้านอื่นเนาะไปกบนองสาวคนงามไ,ไปเลยพี่น้องแวนแ้นระคะเป็นเด็กแวนแ้น มีหมวกกันน็อกเด้อพี่นอ้องอ้ยอาชิมีอยู่รองห้องบริส่ทมีความเสี่ยงเยอะมากปวดยาลอกเรียนแบบเหมือนแพรว่าเด,ด้อนีเดียเขาคือบ่อผาใต้ทวายวัดน้อจังบุธไปไปเข้าว,วัดนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวก่อนเข้าสีไปเที่ยวกับข้อทวายผาใต้อีกวัดหนึ่งไปไปเดี๋ยวหานขาหานขาเข้าค่ายอยู่ใช่หรือเปล่าเพื่อนนี่มีหานขาบ่าดิ บ๊มีเขาก็ไปบูชาเอาอยู่วัดกระไรป่ะบูชาเอาอยู่วัดกระไรถูกเทียนหันไปบูชาเอาดอกไม้ถูกเทียนอยู่ในวัดนี่เนาะทุกคนเดี๋่แค่ว่าสิพ่าเขาวัดแก้วแก้วอาจสรงทองอบ่อแม่นวัดแก้วอาจสิงทองพี่น้องเดี๋ยวใสเ่เบิร์ดเด็กเลยวัดแก้วอาจสิงทอง โอ้ USA อสไปะโอ้วัดอันนี้งามเฮ้ยเห็ดใหม่ปะนี่ ด้วยๆเขาหน่อยเดี๋ยวไปเอาหนามไปตักหนามก่อนมาหลอ่อทรงอ่าหาวันเกิดเนะาะกระเทินได้มาแล้ว,ลวเขาก็เขาก็เห็ดก่อนหงามมารีมันเห็ดงามขนาดพวก ส, <c oughs> สูตรลดน้ำเป็นสูตรลดน้ำไปเนาะพี่น้องเดียวแพรว่าสีผ้า FC ทุกคนทุกท่านเนาะไปทรงอ่ะ นผ้าพระอาประจําวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีผาไปทรงนำผราประจําวันเกิดไปกันเลยเนาะอยู่ทางฝั่งเล่ากบาทายเฮ็ดปุ้นก็มีสิเป็นแม่นีเลยเนาะส่วนได้ก็นได้นี่เลยเลย

น้อคอมเมนต์ไปเฮาไปดีอี๋คั่นเอาไปเออบั้ออินยงอยู่ได้้านเฮากมาอ่ะนคั่นาเฮาบ่มีเวียกเบิดอันนี้ไปนเพ่นนี่ด โอเคเด้อพี่น้องนาะคลิปนี้พี่นีนแค่ว่าก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อพี่ผัดกันได้ก็สองขอโทษขออภัยคพูดไม่พี่น้องนาะขอบใจหลายเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนาะไปแล้วสบายดีเจอกันใหม่พี่ต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย